ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี นะวันนี้นะเราก็ได้มาช่วยงานวัดทำความสะอาดวัด แต่ก็ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเธอก็มาช่วยวัดกันอยู่สม่ำเสมอ วันนี้เมื่อพวกเธอจบการศึกษาในระดับม.ปลาย นะพระอาจารย์ก็เชื่อว่าที่ที่เธอจะไป มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์นัก เพราะว่าเราก็เหมือนจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่มันอาจจะถูกสร้างมา เพื่อที่จะไปประกบกันเข้ากับจิ๊กซอว์อีก สามสี่ ตัว ซึ่งการที่จะต้องไปศึกษาในสถานที่ใหม่ วิชาที่ชอบหรือสถานศึกษาที่ใช่ เชื่อว่าเธอก็เลือกสรรพอสมควรและคัดสรรกันมาพอสมควร แต่ทุกอย่างไม่ได้มีอะไรเต็มร้อย นะจึงเชื่อว่าสิ่งที่เธอตั้งใจทำมาตั้งแต่ยังเด็กๆไม่เคยทำให้พ่อแม่ต้องผิดหวังมากนักไม่นอกลู่นอกทางเหมือนลูกสาวลูกชายบ้านอื่น นะจึงเชื่อว่าการที่เธอจะ control จิ๊กซอว์กระดานนี้ให้มันออกมาเป็นภาพที่สวย มันคงเป็นเรื่องที่ไม่ยากนัก และเราก็เชื่อว่าเมื่อเราปรารถนาที่จะให้บารมีของพระพุทธเจ้าช่วย ในการที่จะเข้าสถาบันการศึกษาใหม่ สิ่งใดที่มันเป็นเซตเดียวกันย่อมที่จะเข้าถึงกันได้แน่นอน ก็คงจะต้องอาศัยสิ่งที่เธอมีความ คุ้นเคยและเหมือนกันก็คือความดีของเธอ สามารถที่จะดึงความดีของพระรัตนตรัยมาช่วยปกเศียรปกเกล้าได้ วันนี้จึงขออวยพรให้เธอทุกๆคน ถ้าหวังจะไปในสถาบันการศึกษาใหม่ที่ดี ก็ขออำนวยอวยพรและเชื่อว่าที่เธอเดินกันมาก็ไกลพอสมควร และที่ที่จะเดินไปข้างหน้าก็คงจะต้องเป็นที่ที่ ไกลอีกมากกว่า วันนี้ถ้าทนสี่ปีของการศึกษาให้จบไม่ได้ ก็คงจะต้องทนอีกเจ็ดสิบปี เพราะว่าเป็นชีวิตที่ลำบากเมื่อไม่มีการศึกษาการันตีเพราะไม่มีหน่วยงานไหนที่จะรับคนที่ไม่มีการศึกษาให้ทำงานในระดับสูงได้ ฉะนั้นถ้าทนสี่ปีไม่ได้ก็จะต้องลำบากไปอีกเจ็ดสิบปีกว่าจะตาย แต่ถ้าทนสี่ปีได้เธอก็จะสบายพ่อแม่ครอบครัวทุกคนก็จะลงตัวพร้อมลูกหลานในอนาคต วันนี้จึงขอวิงวอนและอวยพรให้เธอทุกคน วันนี้มาสร้างบุญใหญ่ ไม่ใช่จัดฉากไม่ใช่สร้างภาพมาช่วยทำงานวัดอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ก็ขออำนวยอวยพรให้เธอทุกคน หวังสิ่งใดก็ง่ายดายสำเร็จทุกเรื่องทุกๆประการขอให้สมหวังขอให้สมหวังขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกๆประการทุกๆคนขออนุโมทนา อ่ะโชคดี นะก็คิดว่านะที่ทำมาก็ดีแล้วอืม ที่ดีแล้วแล้วก็ทำกันต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมวัดแล้วกันนะยังไงก็อย่าลืมวัด เพราะยังไงเราก็โตมากับวัดโตมากับเรื่องของการศึกษาทางศีลทางธรรม อืมถ้าคนลืมวัดเนี่ยก็อย่าลืมว่าจริงๆเราก็เกี่ยวข้องกับพระเกี่ยวข้องกับวัดมาตลอดเลย เดี๋ยวพอถึงวันตายก็หนีไม่พ้นพระ บวชแต่งงานก็หนีไม่พ้นพระนะกิจกรรมเกี่ยวกับพระทั้งนั้น อ่ะวันนี้โชคดีนะอ่ะไปเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณที่เมตตาให้สติปัญญาแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเจ้าค่ะ